สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้สิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวอยู่นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีหมอน มีที่นอน อันนี้คือสิ่งรอบตัวของเด็กที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ครูตองก็มีงานศิลปะมาฝากเด็กๆ เป็นฉีกปะค่ะที่เด็กๆได้ใบงานไปแล้วเป็นแบบนี้นะคะของน้องอหนึ่งของน้องอหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปภาพอะไรนะคะ เป็นแอปเปิลแล้วก็ครูตองก็ มีถุงแบบนี้ถุงนมของเราในถุงนมของเราก็จะมี กระดาษสีต่างๆนะคะ ที่ครูตองให้ไปเอาละค่ะ แล้ววันนี้ครูตองจะพาน้องอนุบาลหนึ่งมาฉีกปะภาพแอปเปิลกันก่อนเอาละค่ะเด็กๆมาค่ะ อนุบาลหนึ่งนะคะ ของน้องอนุบาลหนึ่งก็จะได้รูปภาพเป็นแอปเปิลนะคะ ส่วนพี่อนุบาลสองอนุบาลสองก็จะเป็นรูปดอกไม้หรือรูปปลาค่ะเด็กๆเอ๊ะส่วนพี่อนุบาลสามอ้าว ครูตองเชื่อว่าพี่อนุบาลสามเก่งแล้วสามารถวาดภาพด้วยตนเองได้ครูตองก็เลยส่งแบบนี้ไปให้เด็กๆเด็กๆสามารถวาดภาพอะไรก็ได้ ตามใจตัวเองนะคะเด็กๆเอาละค่ะพอครูตองแนะนำใบงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูตองจะพาน้องอนุบาลหนึ่ง ฉีกปะก่อนฉีกปะรูปแอปเปิลนะคะเอาเรามาลงมือทำเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษสีที่ครูตองแนะนำไปนะคะ คืออยู่ในถุงนมของเรานะคะ มีกระดาษสี มีกาว มีผ้าเช็ดมือนะคะ เอาละค่ะเราจะมาฉีกกระดาษก่อนวิธีฉีกกระดาษนะคะครูตองเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะจำได้ไหมเอ่ยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ทำเป็นจีบแบบนี้แล้วเราก็ค่อยบิด ลงมาทีละเส้นนะคะบิดมาก่อนอันนี้คือวิธีการฉีกนะคะลูก ฉีกเป็นเส้นเสร็จแล้วเราก็ฉีกแนวขวางตามแนวขวางฉีกลงใส่ตะกร้านะคะ อย่างนี้นะคะฉีกไปเรื่อยๆ ครูตองจะ ทากาวตรงริมริมขอบ แอปเปิลนะคะเด็กๆครูตองจะใช้แอปเปิลเป็นสีแดงค่ะ ตองจะทา จากนั้นนำกระดาษที่เราฉีกนะคะติดตรงริมขอบก่อนค่ะเด็กๆ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะครูตองใกล้จะเสร็จแล้ว นี่นะคะแอปเปิลครูตองเหลืออะไรคะเด็กๆเหลือตรงไหนเอ่ยตรงใบมันใช่ไหมคะใบครูตองเลือกเป็นสีเขียว ส่วนสีเขียวครูตองฉีกไว้แล้ว นะคะเอาละค่ะ แล้วก็ทำถ้าชิ้นใหญ่เกินไปเราก็สามารถฉีกเป็นชิ้นเล็กได้ เดี๋ยวเก็บตรงขอบให้เสร็จก่อนนะคะตรงกลางเนี่ยเราค่อยเก็บทีหลัง เอาละค่ะตรงก้านมันสีอะไรอีกนะคะสีเขียวเหมือนกันสีเขียวเล็กๆตรงก้านมันก็ต้องจะขอฉีกเป็น ยาวนะคะเด็กๆก้านยาวนิดนึง เอาละค่ะแอปเปิลของ น้องอนุบาลหนึ่งก็เสร็จแล้วต่อไปเราไปทำดอกไม้หรือปลากันค่ะ ส่วนดอกไม้นะคะครูตองขอเลือกเป็นสีชมพูค่ะเราก็ฉีกเช่นเดิมนะคะเหมือนของน้องออนหนึ่งเลยเราก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ฉีกเป็นเส้นๆก่อน จากนั้นเราก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ กาวมาทา ตรง กลีบดอกไม้ก่อน เหมือนเดิมนะคะเด็กๆเราต้องเก็บรอบ ก่อนตรงเส้น รอบขอบก่อน ทำไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะของพี่อนุบาลสองครูตองเลือกเป็นสีชมพูนะคะดอกไม้เป็นสีชมพูถ้าคนไหนจะสีอื่นก็ได้นะคะเด็กๆสำสำหรับอนุบาลสองให้เด็กๆทำต่อให้เสร็จนะคะต่อไปค่ะเป็นพี่อนุบาลสามค่ะพี่อนุบาลสามเป็นกระดาษว่างเปล่าอยู่ใช่ไหมคะให้เด็กๆวาดภาพอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบจะวาดเป็นรถเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบแล้วก็ฉีกปะเหมือนน้องอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ ครูตองก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ